สวัสดีค่ะวัยรุ่นวุ่นๆของวัยรุ่นคนละครึ่งนะคะที่เราก็พามากิน อีกแล้วนะคะ วันนี้ คือทุกคนวันนี้คือเสื้อผ้าเราเพิ่งจะซักไปนะคะแล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วเราก็มาซื้อเสื้อผ้าก็คือมาซื้อกางเกงได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาอะไรกิน
ไปค่ะทุกคนเพราะว่านะคะ เพราะว่าอะไรนะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
มีคนหิวนะคะ เราก็จะนั่งรอต่อไป
ตอนนี้นะคะเราก็จะนั่งรอพี่เราเพราะว่าเราสั่งกลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเราเอง อะไรจะกินอะไร
อันไหนอร่อยคะถ้าเกิดขายดีก็จะเป็นพวกเผือกฝอยทองและถั่วฝอยทองเลยอันนี้ขายดีสุด
ไอเดียไอเดีย
เก้า
ก็จะงงๆนะว่าเปิดยังไงไม่เคยกิน แล้วก็ค่อยๆแกะ น่ากินไหมคะ แกะยากแท้ ยังไงอะ แกะไม่ได้ อ๋อโอเคอย่างนี้ขนมน่ากินมาก
อ๋อเมื่อกี้โดนแสดงว่าโดนแน่เลยคนกินไม่รู้ว่าจะโดนอะไร อันนี้อะไร มันจะเป็นไส้เผือกไม่เอา
อันนี้เขาก็จะขาไส้มาให้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไร ฝอยทอง
ฝอยทองกับเผือก
นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้
ถ้าคำเล็กๆเนี่ยก็น่ากินนะแต่ถ้าคำใหญ่แบบ
กินกันนะคะเกิดอุปสรรคฝนตกหนักมากนะคะทุกคน มองไม่เห็นเลย ฝนตก ส่งมาหนึ่งใบนะคะทุกคนก็ไปเรื่อยๆวัยรุ่นคนละครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่นะคะก็คือตามได้เลยวันนี้ที่ไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้คน เราจะกลับห้องกันแล้วนะคะนี่ก็คือของกินที่เราซื้อมา กลับห้องกันแล้วครับอ้าว ลิฟต์ปิด สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ถึงห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะไว้เราจะมาทำคลิปใหม่ให้ดูนะคะ